แล้วก็รางวัลที่1เนี่ย จะกราบขอกราบเรียนเชิญท่านเอกอัครราชทูตนะฮะถ้าเกิดว่าผู้ที่เขียนเนี่ยมางานก็จะมอบรางวัลเลยเป็นเพชรนะฮะ Top President BSI ซึ่งนารี นะฮะได้มานำมาร่วมกิจกรรมด้วยรางวัลที่1เนี่ยคือคุณ นพรัตน์โสโท นะฮะซึ่งไม่แน่ใจว่าวันนี้เข้ามาร่วมงานด้วยหรือเปล่า นะฮะถ้าไม่มาก็จะฝากไว้ที่วัด พุทธวิหารนี่นะฮะเขาเขียนว่า ทะ ทรง เป็นสายน้ำหล่อเลี้ยงจิต ทะทรงคิดค้นสร้างทางสวัย ทะทรงเป็นศูนย์รวม ร้อยดวงใจ น้ำพระทัยทรงล้นปัตตภี แม้ลำบากยากเข็นเส้นทางราช ทรงประพาสเสด็จ ทะทรงศรี มอบรอยยิ้ม ของพ่อหลวงเพื่อปวงชี จอมมุนี มหาราชองค์ราชัน อันนี้คือได้รับรางวัลที่1นะฮะ คุณนพรัตน์โสโทเนี่ยเขาอยู่ เขียนเบอร์โทรอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะฮะก็ต้องขอกราบแสดงความยินดีด้วยนะฮะซึ่งการประกวดกลอนและเรียงความต่างๆเนี่ยเราจะใช้วิธีคือส่งเข้าไปใน Facebook ของทางวัดพุทธวิหารหรือว่าทางของคณะเราทีมงานเรา